สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ตี 4นะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งนะ ที่เราฝากท้องนะครับ ร้านข้าวแกงแม่อารมณ์นะ ดูราคานะครับ มิตรภาพ20-30ขวัญใจคนทำงานนะครับข้าวแกง แถวโรงงานนะครับ นี่หลากหลาย เราฝากท้องของเราทุกวัน นี่มีไก่ผัดขิง ผัดกะเพรานะครับ มีแกง มีขนมหวานนี่ใส่บาตร
ขายตัวอย่าง
หมูกรอบ หมูแดดถุงเท่าไหร่นะพี่เนี่ยหมูแดดเนี่ย 35 บาท
35ค่ะ 35ค่ะ1 ขีด
นะ1 ขีด
ไข่ต้มก็มี
ลูกค้าเพียบ ถ่ายเข้าไป
ลงแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวคนก็เต็ม
ขนมหวานก็มี เห็นไหมใส่บาตรทำบุญได้ อยู่ติดกันนะครับนี่ โอ้เห็นไหมลูกค้าเยอะ ไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังครับ แต่กินตามตังกูครับ นี่ ถ้วยหนึ่งเนี่ยต้มจืดเนี่ย แกงส้ม ดูคนรอนะครับนี่ น่ากินทุกอย่างนะ ราคามิตรภาพนะครับ จ่อที่หม้อเลยไง <laughs> นี่ ต้มยำนี่ นะเดี๋ยวเราจะกินให้ดู นี่นะครับคนเยอะนะลูกค้ามาเยอะตี 4 กว่าๆนะครับ
นี่นะคะกับข้าวร้านแม่ลมนะคะ ต้องขออนุญาตถ่ายใหม่ น่ากินมากๆ20-30นะคะ เต็มที่นะคะ แกง อันนี้แกงอะไรนะพี่ แกงฟักทองนะคะ ต้มยำ โอ้โห อันนี้มีประจำเลยนะคะ ต้มจืด แกงส้ม กับข้าวเยอะนะคะ ร้านนี้เยอะมากๆ แล้วก็อร่อยด้วย
ได้มาไว้มาไว้
ต้อง ตักรอเลยนะคะเนี่ยตักรอไว้
นี่เรากลับเพิ่ม
เอาจานที่สองนะคะ
เราเสือกินกับ เห็นไหมเครื่องแน่น
ไป กินกันทุกคน อาหารของคนนอนดึกตื่นดึกนะคะ ตื่นเช้าด้วย
ใช่ ว้าว
ง่ายๆสไตล์กินตามตังกรู
เนี่ย ผมชอบเมนูนี้มากเลย
อาหารจานเดียวนะคะ
ชื่นใจ
อาหารจานด่วนจานเดียวที่อร่อยนะคะ ราคาเป็นกันเองนะ
อิ่มจุก
ราคามิตรภาพคือเขาไม่เอาแพงนะคะ เพราะว่ามีพวก
ๆคนทำงาน
คนทำงานดึกๆนะคะ
ต้องเข้ากะ
พนักงานลูกจ้าง แล้วก็ สาวโรงงาน เยอะแยะ ถอยหลังนิดนึงได้ไหมกับข้าว โอเคนั่นแหละ อันนี้คือของเรานะคะ ผัดขิงนี่
เนี่ยหมดเนี่ย60หรือ70นะ
ผัดขิงเนี่ยเรากินเปล่าๆนะคะ เราไม่ได้กินข้าวนะ อันนี้ต้มจืด เนี่ย ง่ายๆ เราจะมานั่งกินทุกเช้านะคะ แล้วก็ไปขายของ จะบอกว่าคนเยอะเนี่ย
มาเยอะ
เป็นช่วงๆนะคะ เป็นช่วง
ชั่วโมงเร่งด่วน
ๆ สะอาดมากร้านเขาอะ ส่วนมากจะซื้อไปทำบุญนะคะ ซื้อไปตักบาตรตอนเช้า เราบอกแล้วนะคะ กินตามตังกูช่วงนี้เรา จะถ่ายแต่อาหารจานเดียวนะคะ จานด่วนจานเดียว
เราไม่มีตังค์แล้ว ไม่ใช่ไม่มีแต่ต้องเซฟ
กินเถอะจ้ะ ระวังนะจ๊ะ ลิ้นจะแลบออกมานะจ๊ะ มันร้อน
ร้อน
อาหารของคน ตื่นดึก
เขาขายเรากลับไปทำรถช่อง ขายน้ำกบ
วุ่นอยู่กับกบ ปลาดุก
ห่านเป็ด
ห่านเป็ด หอย แต่หอยเรายังไม่ได้กินนะคะ นอกนั้นเรา กบกินแล้ว ปลาดุกกินแล้ว ก็เหลือห่านกับเป็ดยังไม่ได้กินค่ะ แต่เราคงไม่กินนะคะ <laughs> กินไม่ลงค่ะ
นะ
ง่ายๆนะคะ สไตล์กินตามตังกรูนะคะ กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณที่เสียสละเวลาของท่านเข้ามาชมช่องเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ